ถ้าคิดถึงทะเลที่ใกล้กรุงเทพที่สุด ทุกคนจะคิดถึงจังหวัดไหนกันครับ เชื่อว่าคงหนีไม่พ้นจากจังหวัดชลบุรี วันนี้เราพาทุกคนออกเดินทางไปคอนโดแห่งหนึ่ง เดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาแค่ 60 นาที พร้อมทั้งความสะดวกสบาย เศรษฐกิจเติบโต และแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนต่างรู้จักแน่นอน Seadream คอนโด คอนโด low rise ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น บรรยากาศเงียบสงบและความเป็นส่วนตัวสูง ห่างจากถนนสุขุมวิทเพียง 500 เมตร ใกล้กับสวนสาธารณะบางพระเพียงแค่ 2 กิโลเมตร Facility ที่นี่ครบครัน สระว่ายน้ำระบบเกลือแยกทั้งสระเด็กและผู้ใหญ่ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกบ้าน สะดวกสบายเมื่อเข้าออกคอนโด ด้วยระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างทันสมัย และพื้นที่จอดรถเพียงพอต่อผู้อยู่อาศัย หลายคนที่กำลังมองหาคอนโด ก็อยากจะหาสักที่ที่เป็นที่พักผ่อนอย่างลงตัว ไม่ไกลจากตัวเมืองและสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม ร้านอาหารที่ทำงาน โรงพยาบาล โรงเรียน รวมถึงที่ท่องเที่ยวชิลเอาท์ในวันหยุด Seadream คอนโด 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น พื้นที่กว้างขวาง ถูกใจสำหรับคนที่มีไอเดีย อยากจะตกแต่งคอนโดในฝัน และความพิเศษของที่นี่ ทุกห้องมีหน้าต่างใสบานใหญ่ ไว้มองวิวทะเลรอบด้าน เรียกว่าคอนโดวิวหลักล้านเลยทีเดียว เรื่องความปลอดภัย จะอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องกังวล การเดินทางเข้าออกคอนโด ใช้คีย์การ์ดล็อกชั้น พร้อมมีกล้อง CCTV ติดรอบคอนโด ให้ลูกบ้านได้อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมง พาทุกคนไปมุมถ่ายรูปที่สวยและพิเศษอีกหนึ่งมุมของคอนโด มุมสระว่ายน้ำที่ทอดยาวเห็นไปถึงทะเล พร้อมเดินริมหาดไว้อัพโซเชียลให้เพื่อนได้ฟินไปตามกัน สำหรับหลายคนที่อยากจะหากิจกรรมทำใกล้คอนโด วันนี้เราจะพาไปดูกัน จะวันหยุดหรือวันพักผ่อนตากอากาศที่ Seadream ทำอะไรได้บ้าง สถานที่แรกเอาใจสายคาเฟ่ นั่งจิบกาแฟยามบ่ายริมหาด Secret Beach ร้านนี้ห่างจากคอนโดเพียงแค่ 3 นาที จะมาเดี่ยวมาเป็นคู่ งานนี้รับรองไม่ผิดหวัง เพราะมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก เอาใจสายโซเชียลสุดๆ เอาใจสายช้อปปิ้ง ที่นี่ก็เดินทางแค่ 10 นาทีถึงเซ็นทรัลศรีราชา จะดูหนังทานข้าวหรือไลฟ์สไตล์ที่นี่ก็มีให้คุณได้เพลินเยอะมาก ขึ้นชื่อว่ามาชลบุรีแล้ว ต้องได้ทานอาหารซีฟู้ดริมทะเล Beach Walk Cafe ที่นี่เดินทางจากคอนโดเพียงแค่ 3 นาที ไปถ่ายรูปชิลกับบรรยากาศสุดน่ารัก นั่งทานอาหารริมทะเล ฟังเสียงคลื่น ให้คุณได้พักผ่อนและเพิ่มพลังในวันหยุดได้เต็มที่ และแถมที่เนี่ยยังมีมุมถ่ายรูปอีกเยอะมาก จะอัพรูปลงโซเชียลมีเดียเก๋ๆ ให้เพื่อนได้มาตามรอย อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบ เห็นไหมล่ะครับว่า 1 วันที่ Seadream ศรีราชา ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมาก ใครที่มองหาคอนโดราคาเบาๆ เพียง 1.97 ล้าน จะซื้ออยู่เองหรือไว้ลงทุน งานนี้ไม่ควรพลาด มาเติมเต็มความฝันกับบรรยากาศที่แสนอบอุ่นกันที่นี่ Seadream Condo